ดู something ฮัลโหล ต้องมีโกด
Where are you?
โอ้ยตกใจเสียงพี่พลอยเนี่ย
แหวอยู่ด้วย แหวอยู่
อุ้ย ดีดูดูสิ
ฮะ
Slender Man
ฮะ
ฮัลโหล
เฮ้ย Slender Man เดี๋ยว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 มาไงเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย Slender Man มาไงเนี่ย
Easter egg ว่ะ Easter egg ว่ะ
Easter egg ว่ะไอ้นี่ไม่เคยเห็นพี่เออพี่รู้จักอ่าผีตัวยาวๆหน้า
หายากว่ะ
เดี๋ยว
ขาวป่ะพี่
ไม่ไม่รู้จัก
เดี๋ยวต้องรอดู
ไอตัว ไป
ให้พี่เล่นไปก่อน
ฮะอะไร
อะไร
เอา
เข้ามาด้วยกัน
แค่นี้มาแล้วเนี่ย
no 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 มัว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 
เราลองเจอยังเอ้ยมันดับเทียน แถวนี้แน่ๆ
เป่าเทียนตรงโน้นโน่นโน่นโน่นตรงนี้ตรงนี้
แถวนี้แถวนี้แน่
ตรงเต็นท์นี่มันดับเทียนตรงเต็นท์นี่
ตรงนี้หรือเปล่าวะ
ๆนี่ไง
มันเอา
สาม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 
อ๋อ
สามสาม
โอ้ยโอ้ยมันเตะมันเตะบอลด้วย
ตรงนี้เลย
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
ตรงเนี้ยสาม
ตรงกลางเลยเหรอ
ตรงกลางเลยแต่ส่วนใหญ่ด่านนี้มันจะชอบอยู่ตรงกลางนะ
โอ้ย สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
แล้วพี่
อ้าวเรียบร้อย
โอ้ คุณโดนไอ้เหี้ยโอ้
ว้าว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 
เฮ้ ย
หน้าประตูเลยแม่สปอนหน้าประตูเล
โอ้
ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตายแน่
มี มีมี
ตายแน่ๆไอ้เหี้ยไม่
มี
โอ๊ย
งอยู่ๆก็เกิด
เดิน
ช่วยด้วยพี่ชายจ๋าอยู่ที่ไหน
เดินไปอ้าไม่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 
เรียบร้อยเรียบร้อย
อ่าโอเคตายกันหมดเหลือกูสินะ
พี่บีมันอยู่ห้น้าประตูมันสปอน
ได
เออเมื่อกี้เห็นอยู่มันสปอนแล้วกูถ่ายไม่ทันไง
เดี๋ยวเราทำไมวิเดี๋ยว
ผม
ฮะ
พี
ตาย
่
พ
ภาพอยู่ไหนี ภาพไปตายไหน
พอย
นี่ไง
พี่ด้วย
อ๋อเนี่ย
นี่ไงนอน
อ้าวพี่บอยกู ไอ้แล้วตายถ้าแบบเอามือก่ายหน้าผาก ฉันจะเป็นลมฉันจะเป็นลม
อ๋อโอ
เนี่ยกูนอนตายอยู่แน่ไอ้
ศพ
ตบตบท่าสวยเจียวพี่เฮ้ยจิบหายแล้ว
อ๋อโออ๋อโอ
แล้วแล้ว
เอาแล้ว
พี่
วิ่งจงกรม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 
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังพี่
แอบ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 เร็วแอบเร็วแอบเร็วเขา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 แอบเร็ว
นี่ นี่
โอ้ยวิ่งช้าจัง
มาแล้วไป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 เข้าไปแล้ว
หายแล้วโดนแน่โดนแน่
โอเคโดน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 เลี้ยวละเลี้ยวไปหาละโดน เฮ้ยพี่โดนพี่โดนว่ะเฮ้ยพี่โดนว่ะ
ไม่ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
เออ
ตุนถึงสมาร์ทไว้ตุน
เฮ้ย มันกลับมาแล้วมันกลับแล้ว
ไม่มีแล้ว
มันอยู่ในเอ้ยมันเข้าไปมันเข้าในนี่ไปเข้า
มีอันเดียว
เข้าเต็นท์แล้วเข้าเต็นท์
เข้ามันเข้าเต็นท์ไป
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วออกมาแล้ว
ผมเตะขาพี่โอเตะขาพี่พลอยได้
โอ้
เออ
ไอ้เหี้ย
มันดุมันดุขนาดนี้เราต้องรีบออกอะตุน
เฮ้ยเงียบละ
อ๋ออยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วออกไปแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วต้องออกแล้วต้องออกแล้ว เร็ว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 ก่อนจะตาย
อีกรอบหนึ่งไงล่ะ
ก่อนจะตายก็ดีก็
พันอีกรอบหนึ่งไงล่ะ
โอ้ย
เปิดเปิดเปิด
โอ้ยตกตกตก เฮียตก
โอ้ยดุขนาดนี้สำเนาถูกต้องและไม่มีตัวไหนทั้งนั้นแหละ
โอเคคนนี้ น่าจะคนนี้
เออ เออ
ไอ้เหี้ยเป็นสปอนต่อหน้าเลย
เอาเดมอนมาเรียบร้อย
อ่า
เอาเรียบร้อ
ว่าละ
ไม่
ย
สรุปสรุปอ่ะสรุปผมผมเดาถูกอ่ะ
ดูเหมือนกันเลยเออ เอา
ติ๊กเดผมติ๊ก demon ไว้
เอา
เอา
อ้าว
ยี่
เฮ้ยเจนี่เลียม
Jesus
ไอ้ไอ้น้องไอ้น้องติ๊กถูกว่ะไอ้น้องไอ้น้องติ๊ก
เออแย่ว่ะ
ยี่
อะไร
แย่แย่แย่
Jesus Christ
ไอ้เหี้ยข้อคุณคุณทายถูก
โอเค
ไอพีไอพีไร้เหตุผลอีดอก
เฉย ของเล่นตอนนี้เหลืออะไรบ้างที่ยังไม่
ให้มัน
เออลบมาเอาไป
ได้หากระจกดูแล้วเออไปดูในโรงรถพี่มันจะมีตุ๊กตานั่งอยู่บนบนบนถัง
โอ้ยมองอะไรไม่เห็น
เออเหมือนกันไม่ต่างกันหรอก
เป่าเทียนอ่ะนะ ไม่มันเห็นเป็นคนควันขึ้นมาวะ
เป่าเทียนนะถ้าเป็นควันอ่ะ มันจะเป่า
ไปดูโรงรถอะพี่มันจะมีตุ๊กตาวางอยู่บนบนถัง
ไหนวะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ปะไม่มีแล้วก็
ไม่มี
เฮ้ยชิบหายแล้วแม่ง
อ๋อ
หัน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 
รีเช็ด
อุ้ย
ไอ้พี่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 ระวังระวังระวังผีเด็กผีเด็กเอาวิ่งตามมันไปเฉยโอเค
มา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 อ้
พี่บอยกู
โอ้
า อ่ะ
ไหนอะพี่
ไม่ไม่แล้วประเด็นคือเมื่อกี้มันมันชนพี่พลอยเว้ยพี่พลอยแกวิ่ง
อ๋อพี่พีมันมันไม่ได้ spawn ในห้องนั้น
spawn อะไร
มันไม่ได้ spawn ในห้องนั้น
โอเคตายดิ
เรียบร้อย ไม่มี
เมื่อกี้ก็เห็นพี่พลอยแกวิ่งตาม
มันย้ายจุดโอ
เออ้
มันไม่ได้ spawn ในห้องนั้นพี่มัน spawn อีกมัน spawn ตรงทางเดิน
เดอะทวิน
เอาเช็ด
ชิบหาย
โอเคน่าจะเดอะทวิน
ใครตายอ่ะ
มัน
ใครตาย
พี่
พี่บอยเพราะว่าเมื่อกี้กูโยนสมาร์ทให้แกแล้วแกไปเดินชนผี
อ๋อ
ผีมันไม่ได้ spawn ในห้องนั้นมันไม่ได้ออกจากห้องนั้นน่ะ
ไม่ ไม่ ไม่
ไม่
มันมันมันเดินมาตรงบันได
พี่มีสมาร์ทแล้วตุน พี่มีสมาร์ทแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
โอเคดับ
อยู่แล้ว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 
โอเคไปละดับละ
ไอ้เหี้ย
มันผีขี้อายอ่ะ
อ่ะตายอีกแล้ว
โดนผีเด็กขยุมหัวอีกแล้วเจ้านี้แล้วแขนบิดคอบิด
<laughs>
โอ้ยสภาพตายไม่เคยจะไปเฮ้ย
อุ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไร
ไหน
อะไรไม่รู้มาละ
อันเทพหมีเฮ้ยไม่หัวเราะใส่กู
ไปด้วย
เออสวยสวยสวย
เหี้ย เหี้ย
ตายตาย
อะไรอะ
อะไรอะ
แสดงกูตายแสดงกูตาย
ไม่ไม่ไม่
อีเวนต์เหรอ
พี่เอาเอาอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน <chuckles>
ชั้นบนสุดพี่
เดี๋ยวฉันวนตูด
อยู่ชั้นสาม
แสดงกู แสดงกูโลกแล้ว
ห้องไหนมีที่แอบไม่หาที่แอบก่อน
เนี่ยแต่ว่าอยู่
ไปซอกห้องห้องห้องไอ้นี่พี่ห้องห้องซักผ้า
ที่วางเทียนอยู่หน้าห้องอะ
ห้องซักผ้า
แอบแอบตรงซอกซอกห้องซักผ้าโอ้ยไม่เป่าตรงนี้เลย
โอ้ยเทียนดับ
ยังยังยัง
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้โอ้
ยังยัง
เล่นอีกห้องมันเล่นอีกห้องชิบหายแล้ว
จิ๊บ
ทวินป่าวะหรือว่าอยู่ฮอลเวย์วะ
ไม่รู้จะวินหรือโถง ไม่รู้จะวินหรือโถงอ่ะ
อาจจะอยู่ฮอลเวย์
โอ้
นี่ไงห้องนี่ไง
โอ้ยหลายห้องจังนะ
interact interact ไม่ติด fingerprint
พี่ว่ามันอาจจะอยู่ hallway ว่ะพี่ลองไป
เออ
ติดติด
อาจจะเป็นไปได้
เฮ้ย freezing เหรอ
เฮ้ย freezing ด้วยโอเค freezing freezing สองคนเลย
โอเค The Twin แน่เลย
ไหน ตรงไหน
ตรงหน้าห้องมันอ่ะหน้าห้องมันอ่ะตรงตรงตรงนี้ก็ตรงนี้ก็
ใช่ใช่
freeze เหรอเฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ล้าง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 
เฮ้ย มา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 
ชิบหายแล้ว โดนโดน
ไม่โดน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 
ล่าเลยเหรอไหนวะได้ยินเสียงข้างหูเมื่อกี้
เออ แม่งวิ่งตามหลังมาเลยได้ยินเมื่อกี้
พี่แอบอยู่ในห้องซักผ้า
มันเกิดหน้าห้องมันเกิดหน้าห้องไอห้องที่ว่าเพิ่งวัด อี เอ็ม เอฟ ไปเมื่อกี้อะห้องใหม่อะ โอ้แม่ง กุกกักกุกกักกุกกัก โอ้เสียงไม่เฮือกงักแล้ว
อยู่ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดินช้าจังวะ
ใจเย็น
เออ
เมื่อกี้อะไรไม่รู้แต่แต่ว่าวิ่งกันไวมาก
จ้า
<chuckles>
คือประเด็นคือมันเกิดใส่หลังเราไง
เฮ้ยเงียบแล้วเงียบแล้ว
ไม่งั้นเราโดนบีบคอกันหมด
คิดจะตูดอะไรวะแต่
เฮ้ย
เฮ้ยหันเลยเหรอ
โอ้ยหันหัน
หายเอาอีกแล้ว
หาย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 โอเคมา
โอ้กูวางกล้องก่อน
ข้างบนข้างบน
มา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 
รอด้วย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 
หลังกล้องหลังกล้องในห้องมีที่แอบ
โอเครอเนี่ย
กูเดินตามใครมาเนี่ย
แอบแอบไม่ได้นี่หว่า
โอเคกูว่า
แย่ละ
พี่เหรอ
เดินตามกูเดินตามพี่บอยมาด้วยไปแอบในล็อกเกอร์พี่ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์
มามามา นี่ไง
มาแล้ว
ล็อกเกอร์ขวาล็อกเกอร์ขวา
ขวาไหน
มองไม่เห็นผมไม่ได้เอาไอ้นี่มาผมไม่ได้เอาอะไรมา
เออนี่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 ไปเลย
โอ้
เอามาเอามา
ไปเลยไปเลยไปเลย
หายละ
เรียบร้อยพี่ตาย
มันมันมามันมา
บา
โอเค
ย
เอาเช็ด จะได้ไปแอบไหนอะ
ตายแต่แทนตาย
แอบ
ไปแอบตรงไหน
ห้องข้างบันไดอะ
แอบหน้าบ้าน
ห้องใต้บันได
โอ้ ไม่รอดพี่ตรงนั้นมันมุมมันมุมมันผีมันเดินลงมาแล้วมันเห็น
เออมัน ใช่ๆมัน
ขึ้นไปละ
มันต้องเป็นมันมันต้องตู้คนละฝั่งกัน
มันมีกล่อง มันมีกล่องนิดหนึ่งเว้ยพี่นึกว่าแอบได้
ดีค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนั้นมันเล็กไป
เข้ามาปุ๊บแม่ง แม่ง hunt กูเลย
ใช่
เฮ้ยมันวิ่งเร็วป้าเมื่อกี้อ่ะ
พี่พี่เช็คผีหน่อยดิพี่มันหันอยู่
ไหนวะ
มันวิ่งเร็วไหม
มันเป็น nightmare พี่มันมันมันหันต่อ
หายแล้วๆ หายแล้ว
อะไรวะ
ไม่เห็นได้ยินเลย
หายแล้ว เอ้าไม่ต่อเหรอ
แม่ ในแม่นะเล่นแม่ต้องตันทันต่อ
nightmare มันต้องหันต่อดิ
นายแม่มันต้องต่อดิ
ใจเย็น ๆเงียบ
เออ
ๆ เงียบ ๆ ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ยินอะ
อ่า
ไม่ได้ยินเสียงอะ
มาแล้วมาแล้ว
หายไปแล้วเหรอ ถ้ามันยังเป็นอยู่แสดงว่าใช่ละ
Freezing
เฮ้ยนี่ไงเอาอีกแล้ว
เนี่ย hunt เลย
โอ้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 ว่าใช่
นี่ไง ตามบันไดเลย
ล็อก
ได้
ตามบันได
มามามา
ได้
เลย
มามาทางมาทางนี้ทางนี้มาทางนี้
ได้ ชิบหายแล้ว หายแล้ว
อ้าว
ตามตูดไปแล้วตามตูดไป
ตูนมาดิ
พี่โดนพี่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 พี่
แล้วตายตายตาย ต
กูโดนกู
เรียบร้
าย
โดนเรียบร้อย
อย
อ้
วิ่งไม่ทั
แชร์ต่อเลย
าว
นอีกเว้
ตายแชร์แชร์
เรียบร้อ ย
อ้าวแล้วไม่มาตรงเนี้ยหลังหลังตู้เนี่ย
ต่ออีกหนึ่งคนตามตูดไปแล้ว
วิ่งตามไม่ไหวไม่ทันเนี่ยกูเหนื่อย
ไอ้ไอ้ไอ้กะ
เบรอ
สู้
ลุงถือขวาน
ไม่มันมันวิ่งเร็วอยู่นะ
ใช่ๆ
เออใช่
ๆ
เฮ้ย
มันยัง
มันเห็น
วิ่ง
หันอยู่นะพี่
คนแล้ววิ่งเร็วอ่ะมันเห็นคนแล้ววิ่งเร็วมากเลยพี่
เร็ว
ใช่
ใช่ใช่
เลเวแนนเลเวแนน
Revenant ถ้ามีเห็นคนวิ่งเร็ว Revenant เนี่ยมันเดินอืดเลยเนี่ยพอมันไม่มีคนเนี่ย
มันเดินอืดเดินอืดเลยน่ะ
โอ้โอ
เดินอืดจัด
โอเค Revenant น่าจะ
ๆ
Revenant มันขึ้นไปชั้นบนละ
ปาของด้วย เดินของด้วย
คุณพอร์ตมาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยนะมาพูดคุยมาทักทายกันได้นะ Phasmophobia กันสุดท้ายก็โดนบีบคอซะแล้ว
โอ้ มีใครตายยัง
ตายดิ
ตายหมดแล้วเหลือแต่โตน
โอ้
อ้าวพี่บอยก็ตายด้วยเหรอแอบไม่ทันเหรอเมื่อกี้
ย
ใช่ไม่ทันไม่ทันมันวิ่งมันวิ่งมันเห็นพี่มันวิ่งเร็วมากอ่ะแล้วก็
โอ้ย
โอเค
บีบเลย
เรียบร้อยโดนหยุมหน้าเลย
ได้ตรงจริงๆตรงใต้บันไดก็ซ่อนได้นะไม่มา
ไม่มีบอย
อะ
มันเอามีดไปด้วยอ่ะเดี๋ยวกูขโมยมีดกลับบ้าน
เฮ้ย
ไหน
เงียบเปล่า
มัน มันผีห้องน้ำ มันผีถือขวานแล้วขวาน
ไปดีกว่าเฮ้ย
เออ
ห้องน้ำมันมา
โดนโดนโดน
ฮะ
นี่ ขโมยมีดปอกมะม่วงลุงมา ถ้ามันแกลกเราจะได้รู้ว่าเราต้องวิ่งไปแอบ
มีใคร standby smudge stick ไหม
ว่าตรงนี้แอบได้ ปะ
เฮ้ย
ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบ
ข้างบน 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 ปิดไฟ ปิดไฟ
หายแล้ว
ปิดไฟด้วย ปิดไฟด้วย ปิดไฟดิ เปิดไฟทำไม
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้
ปิดแล้วปิดแล้ว
ไม่มีไม่ได้เอาไฟฉายมา
ศูนย์อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ เดี๋ยวเราทำมันขึ้นมาแล้วเราลงไปเราไว้ห้องตู้เซฟนะ
เราวิ่งสวนผีเราก็ตายนะ
เราต้องวิ่งสวนมันใช่ไหม
เออ
เราตายนะถ้าจะวิ่งสวนผีอ่ะ
เออ เราจะต้อง get down
เนี่ยเสียงมันเดินมาอยู่เนี่ย
เออ
โอ้กระพริบละ
แล้ว
โอ้
กระพริบละ
แล้ว
โอ้โอ้ไม่นะมันมาแล้ว
เฮ้ยมันเดินช้าจังอ่ะ
มาแล้วนี่เดิน
เฮ้ย
มันวิ่ง
ช้านี่
เฮ้ยไปเลยเลยไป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 เลย
ค่ะหนูรักค่ะ
โอ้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 กูไปแล้วโยนเยซูแล้ว
ตาย
ยัง
เมื่อกี้ตกใจ ด้วยอะไร
เดี๋ยวพี่ตายเรียบร้อย
อ้าวไม่ ไม่เจ้าแซม
เอ้ยด้ว ย
โอ้ยแล้วก็อยู่กับไอ้เจ
มันอยู่มันอยู่
ตู้ตู้อยู่ไหนตู้อยู่นี่ตู้อยู่นี่แล้วแล้วแล้วเข้ามาเข้ามา
มันหยุดแล้วหยุดแล้ว มีคนโดนแล้วเออ
โอเคตาแดงแตกแล้วใช่ไหม ลืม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 
ไม่ต้องสืบ ไม่ต้องสืบว่าตัวอะไร
เลเวแนน
ใช่ไหม
<laughs>
ใช่ใช่ใช่
เลเวแน
วิ่ง
น
ไม่ต้องสืบว่าตัวอะไร
ไม่ทันนี่เลยวันนี้ไปกลับเหอะ
<chuckles>
กลับเหอะ
เพราะมันเห็นมัน
สภาพไอ้เหี้ย
แล้ว
เห็นเราอ่ะมันวิ่งแบบสี่คูณร้อยเมตรอ่ะ
วิ่งเป็นจรวดเลยเมื่อกี้ใช่ผมก็เห็นด้วย ไอ้ตาแซมขอแล้วกันนะไฟฉายเจ้าน่ะ
ไอ้ ไอ้ตัวเนี้ยสยองขวัญดีเหมือนกันนะ
ไปทางไหนอ่ะ
อืม
เออ
ข้างไหนวะ
ทาง
คนนำ
ข้างหน้าข้างหน้า
นี้
ฝั่งนั้นน่ะนู้นน่ะนู้นฝั่งนั้น
ไม่ ไม่ ไม่สืบแล้วเนาะ เลยวันนั้นแหละ กูว่าผีซิ่ง
ไม่ต้องเสือ
เจอแดนจบ
สู้ได้อะ <chuckles>
วิ่ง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 ขึ้นวิ่งไต่บันไดเป็นจรวดอะไรนั้นน่ะมีอยู่ตัวเดียวเว้ย
เออ
มันไม่วิ่งดิ มันคลานเว้ย ผีคลาน
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละแล้วเจอทำไมเจอทำไมวันนี้เราเจอผีเด็กทั้งวันเลยวะ
เดี๋ยวนะ
เออ
เราเจอมา
เหมือนกันเลย
เยอะมาก
สี่เกมติดแล้วนะเจอผีผีเด็กเมื่อกี้ก็ผีเด็กอยู่นะเห็นอยู่อ่ะเออ
เดี๋ยวพี่ขอลองไปดูก่อนว่าแบบมัน
ถ่ายทันปะเมื่อกี้ผมถ่ายผีทันปะผมไม่ทันเว้ย
ใช่ไหมวะ
เสียดาย
อ๋อใช่ใช่
ใครจะถ่ายก็ถ่ายเถอะวิ่งเร็วขนาดนี้
<laughs> ไอ้เจ้านี้จะวิ่งก่อนตลอดเลย
เฮ้ย อ่ะเป็น defender เลย
เราก็เป็นเจ้าพลอย ขี้กลัวจริงๆเลย
มัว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 
เจ้าคนขี้กลัว
ลั่น
อ่ะ
เออ get run away for me
เร็ว
ไอ้ ทิ้ง ทิ้งของ
เออ เอ๊ะ
ทิ้งให้หมด
<laughs>